ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับพอดี เลิกเรียนนะครับเลิกเรียนมีโอกาสได้มาเยี่ยม แปลงนะครับพอดีมาเอื้อสิไปอบรมนะครับเกษตรอินทรีย์นะครับที่อำเภอหนองชัยนะครับ พายุฝนนะครับฝนมากนะครับ เดี๋ยวเลยมาส่ง มาเยี่ยมมายามมันสำปะหลังของเฮานะครับมันสำปะหลังของเฮานะครับเพราะว่า ในอยากกินไล่เดี๋ยวไม่เห็นนิดนึงก็ยังดีนะครับพอดีมีลม นะครับ เหมือนจะ มีพายุฝนมีลมนะครับก็เลย ต้อง ต้องฟ้าออกมาถ่ายให้พี่น้องได้เยี่ยมชมได้เมืองนะครับตอนนี้ก็ มันก็อยู่สองจะเข้าสามเดือนนะครับผม สองจะเข้าสามเดือนถามว่า ใส่หยังครับ นะครับถามว่าใส่หยังกะ ช่องกานตะลุยเกษตรนะครับไม่เคยใช้ปุ๋ยยี่ห้ออื่นใดนะครับน้ำหมักยี่ห้ออื่นใดนะครับ นอกจากน้ำหมักขี้หมูนะครับแล้วก็ปุ๋ยขี้หมูเม็ดของเฮาครับผม ตอนนี้ก็จะมีเคมีชีวภาพรองพื้นอยู่ นิดหน่อยครับผม มาเห็นแล้วก็ เป็นตาสะออนครับพี่น้องตาสะออนนะครับ เพราะว่าทั้งทั้งลำทั้งต้นนะครับ เพราะว่าแนวลำต้นก็ได้การครับ พื้นที่บ่หลายครับพี่น้อง พื้นที่เฮาเฮ็ดมันบ่หลายแต่ว่าเฮาขอแค่ ปลูกและใส่ใจนะครับพี่น้องปลูกและใส่ใจ สำหรับพี่น้องช่อง กานตะลุยการเกษตรนะครับโอ้ยมาเห็นแล้วก็ ตาสะออนพี่น้องเอ้ย เขียวงามครับ เขียวงามมากๆนะครับสะออน ตาสะออนครับผมอันนี้ก็ วันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อย ก็ถามมางามบ่ครับมันก็ตัวไปแต่ว่า ตัวนี้วัชพืชครับพี่น้อง หญ้านะครับเจ้าของบ่มีเวลานะครับ เจ้าของบ่มีเวลาครับผมหญ้า หญ้าก็ถือว่าค่อนข้างหลายครับ ค่อนข้างหลายได้กินปุ๋ยหญ้ากับมันกินปุ๋ยแข่งกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่า โอ้สวยงามครับพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ อ่าอันนี้ก้านแดงๆน่าจะเป็นเจ็ดสองครับผม ตัวนี้ ก้าน น่าจะเป็นตัวนี้ก้านเหลืองๆนะครับน่าจะเป็นเกษตรยักษ์ครับ ตอนนี้พาพี่น้องมาเมืองครับผมพา พี่น้องมาดูนะครับ แปลงมันสำปะหลังนะครับ ของเฮานะครับตัวนี้ก็ มาเห็นแล้วละ สะออนครับสะออนสะออนครับผมอันนี้ออนซอน นะครับสะออนสวยงามนะครับ หลังจาก ลมนะครับลมมันพัดมันตี อันนี้ก็มา เยี่ยมก่อนนะครับก่อนที่เราจะเดินทาง ไปอบรมนะครับเกษตรอินทรีย์นะครับหรือว่า เกษตรชีวภาพนะครับที่ อำเภอฆ้องชัยจังหวัดขอนแก่นครับผม ตอนนี้ก็ มาเบิ่งลักษณะของยอดมัน ตามมันก็ให้พี่น้องมึงด้วยครับ โอ้ สะออนครับสะออนมากๆครับสะออน สะออนนะครับมีหม่องงามหม่องเกิดหม่องบ่เกิดครับผม อ่าตัวนี้ก็บ่เป็นที่บริเวณที่บ่เกิด นะครับ แต่เฮาเอาหญ้าบ่ทันนะครับก็คือพี่น้องเห็นนะครับนี่ เนี่ย ปุ๋ยมาแล้วเห็นไหมเสียปุ๋ยทิ้งเฉยๆครับพี่น้อง นะครับฝากให้พี่น้องเบิ่งครับตัวนี้ อืมสิบ่ทันถ้าสิมาอีกสามมื้อนี่ บ่ต้องเว้าครับพี่น้อง นี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ มันสำปะหลังนะครับ ตัวแปลงนี่ก็น่าจะเป็น เกษตรยักษ์นะครับกับ เจ็ดสองนะครับผม อันนี้ก็กำลังสวยงามครับผม กำลังสวยงามนะครับผม ตอนนี้ก็สามเดือนนะครับตอนนี้ก็ ถ้าเมืองระยะขอบป้องกับขอนทางห้าง แต่ว่าเขาจะมีสูตรระยะสองครับเขาเรียกระยะกดหัวนะครับผม เขาเอิ่นระยะกดหัวแล้วครับ สะออนครับเขาเรียกระยะกดหัวนะครับ เราก็จะมีมีสูตรของเรานะครับ ก็ฝากพี่น้องคอยติดตามครับผม มันสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับแปลงนี้เป็นแปลง ก็ทดลองอีกแบบครับ ทดลองแบบบ่ได้ยกล่องครับผม ทดลองแบบไม่ได้ยกล่องนะครับไม่ได้ยกล่อง บ่ได้ยกล่องนะครับ ใช้กบบ่ได้เบิกนะครับ แล้วก็ บ่ได้เบิกบ่ได้กบครับตอนนี้เฮา นำไปอย่างเดียวสวยครับสวยสวยนะครับสวยพี่น้อง มาเห็นแล้วก็สวยแต่สะอ่อนก็ สิบ่ได้อยู่บ่ได้มาเมืองแล้วครับพี่น้อง วันนี้มีโอกาสกะเลย สิมาฝากมาถ่ายรูปสู่พี่น้องฟังแล้วครับผม ก็ ตอนนี้ก็สะออนนะครับสะออน ออนซอนวิวนะครับ สะออนมากๆครับ งามนะครับงาม งามอย่างนี้เราก็ เผยแพร่สิครับพี่น้อง มันงามมันก็เฮ็ด มันบ่งามมันก็บ่เฮ็ด